อ่ะกราบสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดด้วยครับผมกราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยครับ ในครับฟุตบอลวันนี้เป็นฟุตบอลวันอาทิตย์นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์เลขหนึ่งเหมือนเดิมรอไว้เลยนะครับเมื่อวานสามคู่ของเรานะครับผมก็ พลาดไปตัวเดียวนะครับบอลเต็งก็คือสูงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมสเต็ปก็มีสูงทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่เราไปพลาดแบรนท์ฟอร์ดนะครับเมื่อวานถ้าแบรนท์ฟอร์ดไม่ดึงนะครับเมื่อวานเราแตกหมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟุตบอลเข้าสู่คู่ที่หนึ่งแบบพร้อมกันนะครับใครมาแล้วคอมเมนต์เลขหนึ่งรอไว้เลยครับ นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับผมในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะนาขออนุญาตเร่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคู่ลิเวอร์พูลมันจะเตะแล้วนะครับวันนี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งกลับจากออกกำลังกายมานะครับผมก็เลยแบบนะครับ late นิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวจะเน้นเป็นการสรุปเลยนะครับหรือว่าใครที่ติดตามอาจารย์กด Subscribe ไว้ครับอาจารย์ลงคลิปลงฟุตบอลเน้นๆสามคู่ทุกเช้าอยู่แล้วนะครับผมก็มีเวลาให้สำหรับคนที่ตื่นตอนเช้านะครับหรือว่าบางคนอาจจะมาว่างตอนเที่ยงก็มาดูย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดครับกด Subscribe นะครับส่วนการไลฟ์สดก็คือเป็นการเน้นย้ำนะครับผมว่าวันนี้อาจารย์ให้อะไรบ้างนะครับผมก็ใครที่ไม่ทันก็ไปดูย้อนนะครับผมในทางฝั่งคลิปที่อาจารย์ลงล่าสุดวันนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปเข้าสู่คู่ที่หนึ่งแบบพร้อมกันนะครับจะเป็นการเน้นสรุปแบบรวดรัดแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเออเอาตามตรงก็คือบอลมันจะเตะละนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกลูกกลุ่มโอเคขอไม่เกินหนึ่งนาทีครับ เหลือเวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีแล้วเดี๋ยวบอลจะเตะนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเริ่มเข้าสู่คู่ที่หนึ่งแบบพร้อมกันนะครับอ่าวันนี้คู่ของลิเวอร์พูลนะครับ โอเคนะครับผมบอกลูกกลุ่มเรียบร้อยอ่ะไปเริ่มคู่แรกก่อนเลยครับขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะครับคู่แรกวันนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเจอกับทางฝั่งคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับลิเวอร์พูลสถานการณ์ตอนนี้ตกไปที่สามครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเมื่อวานนะครับผมแล้วก็อาร์เซนอลจะเตะในเวลาหลังที่ลิเวอร์พูลเตะจบก็คือในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคริสตัลพาเลซและตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่สิบห้านะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่า สถานการณ์ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงพอตัวเลยนะครับพาเลซเป็นทีมที่ช่วงหลังนะครับดูดีขึ้นตามลำดับนะครับตั้งแต่โอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้ามาคุมแทนที่ของรอยฮอดสันนะครับผมแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมของพาเลซก็ค่อนข้างพร้อมมากนะครับเกมแรกที่เจอกันที่บ้านของพาเลซครับเป็นลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งเกมวันนั้นเอาจริงๆนะนะครับผมลิเวอร์พูลกว่าจะชนะได้ก็ต้องรอจนกระทั่งต่อเวลาพิเศษในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวสำรองอย่างไฮเวย์เอเลียสครับยิงประตูนะครับให้กับลิเวอร์พูลสามารถคว้าสามแต้มได้นะครับบทบาทการพบกันคู่นี้ต้องบอกตามตรงครับว่าลิเวอร์พูลนะครับจริงๆเจอพาเลซก็เหนื่อยทุกครั้งนะเพราะว่าสามนัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะได้แค่เกมเดียวก็คือเกมล่าสุดนะครับผมก็ต้องคือพาเลซเป็นทีมที่เวลาเจอลิเวอร์พูลอ่ะเขารับมือได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเขามีความร้อนแรงมากนะครับไปดูผลงานลิเวอร์พูลล่าสุดก่อนนะครับต้องบอกต้องบอกตามตรงว่า มีคนตั้งคำถามเยอะมากครับว่าลิเวอร์พูลจะมีอาการเป๋แค่ไหนนะครับหลังจากที่เกมกลางสัปดาห์นะครับไปแพ้กับทีมยักษ์ใหญ่จากกันโซอิตาลีก็คืออตาลันตา สามศูนย์ นะครับแล้วเป็นลิเวอร์พูลที่เราไม่รู้จักเลยนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่โหต้องบอกว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะนะครับลิเวอร์พูลช่วงหลังเอาจริงเกมรับเสียประตูค่อนข้างง่ายนะนะครับผมแต่เกมรุกนะครับก็ยังถือว่าไว้ใจได้มีแค่เกมล่าสุดที่ทำประตูไม่ได้ส่วนผลงานในลีกครับไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองสอง นะครับผมส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างพาเลซพาเลซเป็นทีมที่เก็บแต้มได้เยอะเวลาเล่นในบ้านนะครับแต่ผลงานในฐานะทีมเยือนนะครับก็ต้องพูดกันแบบตามตรงว่า ไม่ชนะใครมานานมากนะครับล่าสุดที่ชนะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วในการชนะทีมน้องใหม่อย่างเบอร์ลี่นะครับซึ่งเอาตามตรงพาเลซครับนะครับผมช่วงหลังก็ต้องบอกว่ามีเกมล่าสุดแพ้ซิตี้มา สองสี่ แต่เป็นรูปแบบเกมที่ดีมากๆนะครับเกมโต้กลับทำได้ดีนะครับมีตัวสร้างสรรค์มีตัวลากเลื้อยอย่างไมเคิลโอลิเซ่เอเบเรซี่เอเซ่จอร์แดนอาร์ยูหรือแม้กระทั่งตัวเก็บบอลอย่างมาเตต้าเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าเราดูเรื่องของราคาสูงต่ำที่เปิดมามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลอาจจะโดนด้วยแล้วมันก็มีโอกาสค่อนข้างสูงครับลิเวอร์พูลช่วงหลังเกมรับถ้าไปเจอทีมแบบโอเคไปเจอทีมน้องใหม่ที่มีความเฉียบคมน้อยนะครับโอเคอาจจะทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่าคริสตัลพาเลซนักเตะแต่ละคนเขามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมเป็นตัวเก่าที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมานานนะครับแล้วก็เป็นบอลที่รู้จังหวะได้ดีมากๆนะครับเอเบรซี่เอเซ่อาร์ยูพวกนี้เล่นได้ดีเกมรุกมีประสิทธิภาพเกมวันนี้มองเป็นเกมที่เปิดอยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการจุดเปลี่ยนต้องการโมเมนตัมให้กลับมาดีเหมือนเดิมคู่นี้อาจารย์เลือกสกอร์สูงดีกว่านะคู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับพาเลซสกอร์สูงในราคา สามจุดห้า นะครับมองว่าลูกสี่ลุ้นได้เลยนะครับคู่นี้เดี๋ยวจะเตะอีกไม่นานละโอเคไปต่อคู่ที่สองเลยคู่ที่สองวันนี้ไปในคิวของอินเตอร์มิลานนะครับงูใหญ่นะครับวันนี้เปิดทางฝั่งของจูเซเป้เมอาซ่าเจอกับทางฝั่งกายาลี่กายาลี่อันดับสิบสี่ก็จริงแต่สถานการณ์ต้องบอกเลยว่านะครับผมอยู่อันดับที่มีคะแนนนำห่างโซนตกชั้นอยู่แค่สี่แต้ม นะครับผมช่วงหลังกายาลี่ของซืออย่างลานิเอลี่ดูดีขึ้นชัดเจนตามลำดับครับบทบาทในการเล่นความมั่นใจมีตามระบบเลยโดยผลงานเจ็ดนัดหลังสุดกายาลี่ครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับผมแล้วก็มาในฐานะทีมเยือนวันนี้ต้องเจอกับทีมที่เก่งที่สุดฟอร์มร้อนแรงที่สุดในฟุตบอลอิตาลีก็คืองูใหญ่ของซิมเน่อินซากิแต่ประการก็คืองูใหญ่ช่วงหลังเกมรับขาดผู้เล่นตัวหลักไปพอสมควรนะครับจากที่เป็นทีมที่เคยเล่นสไตล์หลังสามค่อนข้างแข็งโป๊กนะครับแต่เกมวันนี้มีโอกาสที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานอาจจะเสียประตูด้วยคู่นี้ก็เลือกสกอร์สูงขออนุญาตรวบรัดกระทัดรัดนะนะครับเพราะเดี๋ยวบอลมันจะเตะละนะครับคู่ลิเวอร์พูลจะเตะก่อนนะครับอ่าคู่อินเตอร์จะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าส่วนคู่สุดท้ายไปโยกไปบอลลาลิก้าสเปนนะครับเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งแอตเลติกบินบันของเออร์เนโตเบลเบเด้นะครับวันนี้ปะทะกับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาลินนะครับเกมนี้สนุกแน่นะครับผมก็แน่นอนครับบินเบาตอนนี้ลุ้นพื้นที่ top four ในการไปเตะฟุตบอลถ้วยยูฟ่าฤดูกาลหน้าส่วนบียาลินช่วงหลังก็เริ่มดูดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ปัญหาของบีลินก็คือเกมรับที่เสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับคู่นี้เจอมาแล้วเกมแรกนะครับเป็นบินเบาชนะคาบ้านบีลินเลยแต่นั่นเป็นช่วงต้นฤดูกาลซึ่งเบียลินฟอร์มการเล่นตอนต้นแย่มากนะครับแต่ปัจจุบันผลงานเบียลินดีขึ้นชัดเจนมากๆถ้ารวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเบียลินเตะลงเล่นสิบนัดแพ้แค่สองเกมนะครับและบทบาทการเล่นของเบียลินสี่นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวชนะไปสามเชื่อว่าบินเบาอาจจะมีเกมรับที่ดีมากๆแต่วันนี้บินเบาอาจจะโดนด้วยอาจจะจบ สองหนึ่ง ก็ยังเลือกสกอร์สูงวันนี้สามคู่นะครับหยิบปากกาหยิบกระดาษมาจดเลยชนะไปสกอร์สูงทั้งหมดนะนะครับไปสกอร์สูงทั้งหมดขออภัยที่มาช้าแล้วก็ขออภัยที่ค่อนข้างรวบรัดด้วยนะครับวันนี้สามคู่เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ติดตามอาจารย์ก็อาจจะได้ฟังชุดนี้ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับผมช่วงเช้าเดี๋ยวจะมาอัดคลิปลงให้นะครับไปสกอร์สูง ลิเวอร์พูลนะครับ สามจุดห้า สูงอินเตอร์สามลูกนะครับสูงบินเบา สองจุดเจ็ดห้า วันนี้ฝากไว้สามคู่นะครับอย่าลืมกด Subscribe อย่ากดติดตามนะครับผมวันนี้จะลาขออนุญาตลาไปก่อนกราบลาเท่านี้สวัสดีครับ